เมื่อเจอคลิปถูกใจอยาก duet จะทำอย่างไร วันนี้เราไปดูวิธี duet 4 วิธีกันเลยจ้ะ เมื่อเจอคลิปที่อยาก duet ให้เราเข้าไปลูกศรด้านขวามือแล้วให้ดูตรงด้านล่างคำว่า duet หลังจากนั้นให้เราเข้าไปคำว่าเค้าโครง การ duet จะมีทั้งหมด 4 แบบ แบบที่แรกนั่นก็คือการซ้ายขวาเราสามารถสลับซ้ายขวาได้เลย แบบที่ 2 จะเป็นแบบ green screen เราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยอยู่ background หรือเราสามารถที่จะไปแนบสนิทกับเขาได้เลย แบบที่ 3 เป็นแบบ reaction เราสามารถนำวิดีโอของเขาไปวางณจุดไหนก็ได้ด้วยการแตะหน้าจอแล้วเลื่อนไปยังจุดที่เราต้องการ แบบที่ 4 แบบบนล่าง เราสามารถปรับได้ว่าเราจะอยู่บนหรืออยู่ล่างในการ duet แต่บอสออนขอเลือกเป็นแบบแรก ซ้ายขวาในการที่จะเลือก duet เมื่อเราตัดสินใจได้แล้วเราก็กดการถ่ายทำได้เลย หลังจากนั้นให้เรากดเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นก็ให้เรากดคำว่าถัดไป หลังจากนั้นสิ่งที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือการเปิดค่าการมองเห็นทั้งหมดใส่หน้าปกใส่แคป แชร์ให้เพื่อนรู้ด้วยล่ะเพื่อนอาจไม่รู้ Love you.